สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดามวรรณนอร์เวย์นะคะ วันนี้ออกมาข้างนอก ออกมาได้แวบหนึ่งมันเห็นมีไอ้นี่ค่ะ เห็นมันมีแดด แต่วันน่ะมาเก็บ <laughs> อุปกรณ์นั่งนะคะ เพราะว่าวันกลัวฝนจะมา เพราะว่าช่วงนี้เริ่มมีฝนลงแล้วนิดๆนะคะ เห็นน้องๆถามว่าตอนนี้อากาศเป็นยังไง ตอนนี้อากาศนอร์เวย์โอเคอยู่ค่ะ อากาศดีอยู่ ช่วงนี้วันกลับไปทำงานแล้วก็ยังไม่ได้ไปไหน ช่วงนี้ก็น่าจะมีทำคลิปกันอยู่วนๆแถวนี้นะคะ วันจะพยายามทำคลิปมาคุยกับเพื่อนๆกันนะคะ จะพยายามไม่หายไปไหนนะคะ และก็อีกประมาณสักเดือนหนึ่งนี่แหละค่ะ เดือนกว่าๆวันจะมีไปเที่ยวนะคะ วันก็จะพยายามเก็บรายละเอียด เก็บวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ทุกคนหวังว่าทุกคนยังจะสบายดีดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ รักษาสุขภาพกันเนาะ ของวันก็ทำงานยาวไป ตอนนี้ก็เรื่องเข่าก็ของวันก็คงต้องใช้วิธีออกกำลังกายช่วย อาจจะต้องไปนวดบ้าง หรือปั่นจักรยานหมอยังไม่ให้วันกระโดด ยังไม่ให้อะไร วันยังเหมือนแบบไปเดินป่า หรือไปเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ย วันยังทำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดไปเดินเล่นรอบๆหมู่บ้านเนี่ยโอเค ยังทำได้อยู่นะคะ ก็ขออภัยนะคะ วันก็ยังต้องรักษาสุขภาพกันไปเนาะแล้ววันจะมีเรื่องจะอวดทุกเพื่อนๆค่ะจำได้ไหมที่ตอนนั้นวันชวนเพื่อนๆชำกุหลาบนี่นะคะ ปรากฏว่านางแตกแล้วค่ะ นี่ค่ะ นางแตกให้วันละ นี่นะคะ นางแตกแล้วค่ะ นี่ค่ะ แตกละ นี่นะคะ ก็อย่างน้อยๆก็ทำให้เรารู้ว่ากุหลาบที่เราซื้อมาปักในแจกัน ถ้าเราเห็นเขาแตกแบบนี้ เราสามารถจะเอาเขามาชำแบบนี้ได้ ก็คืออย่างที่วันเคยบอกว่าเราสามารถเพิ่มมูลค่าของกันได้จากของที่เรามีอยู่ในบ้านนะคะ ถ้าเราเก็บรายละเอียดได้นะคะ ก็วันหวังว่าทุกคนคงจะสบายดี ดูแลตัวเองกันนะคะทุกคน ยังไง วันจะพยายามมาคุยกับเพื่อนๆบ่อยๆนะคะ ยังไงรักษาสุขภาพกันนะคะ ดูแลตัวเองนะคะเฮงๆรวยๆกันนะคะทุกคน วันขอบคุณมาก วันขอบคุณทุกไลค์วันขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาคุยกันกับวันเนาะก็ยังไงรักษาสุขภาพค่ะ รักทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้วันต่อไปเรื่อยๆเนาะมาดามวรรณนอร์เวย์วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาตินะคะ วันหวังว่าเรายังจะเป็นกำลังใจให้กันไปอย่างนี้นะคะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบายนะคะ ดูแลทุกคนค่ะ ดูแลตัวเองทุกคนนะคะ จะรีบพูดไปไหนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Losing time, I'm fading.